ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีกับจบเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับแอสตาปีศาจกันอีกแล้ว ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงกัน นั่นก็คือ คือมันเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่าแอสตาปีศาจจะมาวันที่ 12 นี้ เนื่องจากมีข้อมูลหลุดมาก็เยอะ แต่ สิ่งที่หลายๆคนไม่ได้พูดเลยนั่นก็คือ ถ้าแอสตาไม่มาวันที่ 12 นี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ใจเย็น อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าว่าพี่มันมาแน่ๆ พี่ใจเย็น คือรู้แหละมันมาแน่ๆ แต่เกมสามารถเปลี่ยนกำหนดการได้เสมอ เกมสามารถทำอะไรก็ได้ เกมอาจจะแบบเชื่อหมั่นไส้ว่ะพวกเชี่ยนี่แม่งรู้มากว่ะ นี่กูยัดแม่งเอาตู้อื่นแทรกแอสตาไปเลยไกลๆ กูไม่เอาเข้าหรอก เกมก็สามารถทำได้ เกมจะเร่ง patch ให้มันแบบมาก่อนวันที่ 12 นี้ เกมก็ทำได้เหมือนกัน หรือเกมจะแบบเรียกว่าไงดี เปลี่ยนจากตั๋วม่วงเป็นตั๋วปกติ เหมือนที่ข้อมูลหลุดมา เกมก็ทำได้เกมก็ทำมาแล้วไง และทำได้ด้วย ซึ่ง แอสตาปีศาจผมก็จริงๆผมก็ค่อนข้างมั่นใจแหละว่ามันจะมาที่ 12 นี้จริงๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าถ้าแอสตาปีศาจเนี่ยไม่ได้มาวันที่ 12 นี้ จะเกิดอะไรขึ้น ข้อแรก แน่นอนว่าถ้าแอสตาปีศาจไม่มา meta ปัจจุบันที่จะเล่น และจะติด meta ไปจนกว่าแอสตาปีศาจจะมาเนี่ยจะเป็นทีมฟ้าล้วน ไม่รู้ว่าใน PVP มันมีให้เห็นเปล่านะ เช็คก่อนเช็คก่อน ดูอันดับยังไงนะ อ๋อรูปถ้วย เนี่ย ก็จะเป็นทีมฟ้าล้วนเหมือนที่คนที่สองใช้ อ๋อ นี่ทีมปัจจุบันแล้วเนี่ย ว้าว คือถามว่าทำไมถึงจะเป็น meta ของทีมฟ้าล้วนอยู่ คือเนื่อง ต่อให้มียูโน่มาเนี่ย แต่ยูโน่มันกาก คือยูโน่เป็นตัวที่ PVE เก่งนะ เก่ง แต่ยูโน่เนี่ย ใน PVP มันกากมาก กระจอกเลยแหละ มันจะเก่งเฉพาะ meta ทีมแดง ส่วนแลนกริสตอนนี้ก็ยังไม่เก่ง แลนกริสจะไปเก่งตอนแบบโอ้ไกลอ่ะ น่าจะต้องเล่นคู่กับฟาน่าพวกแบบเขียวอะไรเงี้ยแลนกริสจะเก่งเว้ย เพราะฉะนั้นแล้ว meta ที่จะอยู่กับพวกเรายาวไปจนกว่าแอสตาจะมาก็จะเป็นทีมฟ้าล้วนนั่นเอง ซึ่งก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่จะเปลี่ยนไปในข้อแรก นั่นก็คือ meta นั่นเอง ก็คือทีมฟ้าล้วนเราเนี่ยจะติด meta ไปยาวกว่าปกติ ข้อที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับระยะเวลาในการดองเพชร คือเนื่องจากแอสตาปีศาจข้อมูลที่มันหลุดมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวมาก คือมันหลุดมาน่าจะ ก่อนมันหลุดกับวันที่มันเข้าอ่ะห่างกันประมาณแบบเดือนนึงเองเดือนนึงอ่ะไม่ถึงเดือน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่แบบเพิ่งใช้เพชรหมดไป เขาเนี่ยส่วนมากนะส่วนมาก จะมีแค่2อย่าง 1 เติมเอาเพชรกับทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เพชรทัน 2 เลยคือเลิกเล่น มีข้อ 3 เพิ่มมาด้วยเพิ่งนึกได้ นั่นคือการเตรียมตัวรี ID หาแอสตานั่นเอง ถามว่า แอสตาปีศาจ มันจำเป็นมากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมค่อนข้าง มั่นใจมากๆว่าทุกคนอยากได้แอสตา ส่วนความจำเป็นผมมองว่ามันจำเป็นมากๆ เนื่องจากตัวมันค่อนข้างที่จะไปได้ทุกที่ PVE PVP ไต่หอ ฟาร์มนั่น ฟาร์มนู่น ฟาร์มนี่ แอสตาไปได้หมด ส่วนเรื่องของ เรียกว่าไงนะ ระยะเวลา ใช่ เพราะถ้าตามปกตินะ ถ้ามันเร่ง patch มาขนาดนี้ถ้ามันไม่เร่งแอสตาเข้ามา แอสตาจะมาประมาณเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นอะ เราทุกคนแม่งมีเพชรหมดแล้ว จริง เพชรแม่งแบบบางคนแบบเพชร 50,000 60,000 เลยกว่าจะถึงตอนนั้นอะ เนื่องจากระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะนาน หลายๆคนก็รอแอสตากันอยู่แล้ว แต่พอมันหลุดมาว่าวันที่ 12 เดือนหน้ามันมาเนี่ย หลายๆคนก็แบบ ใจสลายอะเนาะ ไอ้เชี่ยกูเพิ่งใช้เพชรหมดไปกับตู้ใช้ กับไอซีซั่น3อะไรเงี้ย ก็แบบอู้เชี่ยท้อใจเลยว่ะ โอ้แม่งเอ้ยแอสตาแม่งมาวันที่ 12 นั่นแหละ ส่วนข้อที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้ปัจจุบัน ตู้ปัจจุบันก็จะเป็นแรนกริสกับยูโน่แดง ซึ่งคนที่สุ่มยูโน่แดงเนี่ย แน่นอนว่าจะเป็นคนที่จะเล่นทีมแดงล้วนในอนาคต 1,000,000%ก็เหมือนที่พูดไปแหละยูโน่ตัวนี้เนี่ยมันเก่งแค่ใน ทีมแดงล้วน PVP อะนะ เอาไปเล่นกับทีมอื่นแม่ง กาก อย่าเล่นเลย แต่พอเล่นกับทีมแดงล้วนเนี่ย มันจะเป็น meta ที่หาทีมแก้ได้ยากมากๆ ไม่ใช่ยากธรรมดา ยากมากๆ ยากชิบหายเลยแหละ เพราะว่ามันเปิดมา turn แรกมันไวที่สุดในเกมอยู่แล้ว ถ้าเล่นทีมแดงล้วน ไวกว่าวิลเลียมอ่ะ โอ้ my god ขนาด0ดาวแม่งไวกว่าวิลเลียมแล้ว นั่นแหละ มาปุ๊บมันใบราชินีแม่มด ulti แอสตาลดเลือดให้เหลือ 30 แอสตาปั่นโป้ง หายแน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทีมแดงล้วนก็เลยเป็นแบบmeta ที่อยู่คู่กับเจแปนอีกยาวนานแสนนานเลย ต้องมารอดูว่าวันที่ 30 นี้เนี่ย ตอนที่เมเลโอนาเข้าทีมแดงล้วนจะเปลี่ยน meta ไหม เดี๋ยวนะอันนี้กูนอกเรื่องไปไกลแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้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  อ่ะกลับมาเรื่องของเรากันต่อ คนที่จะเล่นทีมแดงล้วนเขาจะสุ่มยูโน่แน่นอน และผมค่อนมั่นใจว่าถ้าแอสตาไม่มาวันที่ 12 นี้ เกือบทุกคนในเกมที่มีเพชร สุ่มยูโน่ไม่ทุกคนในเกมเลยแหละที่มีเพชรพอสุ่มยูโน่แน่นอน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะสุ่มยูโน่ แต่เนื่องจากแม่งแอสตา12อ่ะมึง เชี่ย ถึงกูจะมีตั๋วมีเพชรขนาดเนี้ยกูก็ข้ามยูโน่ ถึงจริงๆแม่งควรจะสุ่มก็เถอะ นั่นแหละ ก็คือง่ายๆคือคนสุ่มยูโน่จะมีมากขึ้น แต่ถามว่ายูโน่ตอนนี้เนี่ยมีประโยชน์ไหมไม่ ยูโน่แลนกริสไม่มีประโยชน์ตอนนี้นะจะมีประโยชน์ตอนแบบ แอสตาเข้ายูโน่ อ่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวพามาดูแล้วกัน นี่ อันนี้ก็เป็นของที่ผมเตรียมให้แอสตาในอนาคต แน่นอนว่าของเนี่ย ไม่ดีเลย คือมันอยู่กลางๆอ่ะมันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดีมากๆมันอยู่กลางๆเว้ย ถามว่า ถ้าแอสตามาถ้ามันเกี่ยวอะไรกับไอเทม คือถ้าแอสตามันไม่ได้มาวันที่ 12 นี้ผมว่าหลายๆคนจะมีอุปกรณ์และ LR เตรียมให้แอสตาที่ออฟสวยๆอ่ะเยอะ เข้าใจไหมว่าในอนาคตจะมีพวกหินรีออฟมาแจก ซึ่งมันก็เพิ่งแจกไปนั่นแหละแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆเราสามารถเอาเหรียญรีออฟพวกนั้นเนี่ยมารีออฟให้อุปกรณ์เพื่อใส่ให้แอสตาได้สวยงามกว่านี้ แต่มันน่าเสียดายมาก ที่มันมาไวเกินไป อันนี้ผมพูดเลยนะว่าไวเกินไปจริงๆ อ่ะ อันนี้รวมถึงเครื่องประดับด้วยนะในข้อ4เนี่ยเครื่องประดับด้วยแต่โชคดีผมเครื่องประดับค่อนข้างจะดี ถ้าตอนเครื่องประดับออกเนี่ยแอสตาก็น่าจะแบบเข้าขั้นกากเลยแหละกากบารมเลยอ่ะ อ่ะ ต่อไปข้อที่5ก็จะเป็น ไอเทมเหมือนกันเลยเกี่ยวกับไอเทมแต่ไม่ได้หมายถึงไอเทมตรงนี้มันจะเป็นแบบ stat ซะมากกว่า ถ้าผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมแอสตาผมเนี่ยที่เตรียมให้แอสตาในอนาคตทำไมมันถึงแบบ ไม่เน้น def ไปเน้นโจมตีซะมากกว่า แน่นอนว่าแอสตาเนี่ยเป็นตัวถึกเน้น def คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ แอสตามันจะเก่ง จะปั่นแรงต่อเมื่อมีราชินีแม่มดถูกไหม ซึ่งราชินีเนี่ยมันจะเข้าหลังแอสตา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแอสตาแม่งแบบ คือมันยากมากๆการที่จะให้แอสตาเลือดต่ำกว่า3ต่ำกว่า40แล้วให้มาปั่นพวกเราตายหมดแล้วให้มาปั่นแบบทีมตรงข้ามตายหมดมันยากมากๆถ้าไม่มีราชินีแม่มด เพราะ หนึ่งเลยมันมีจูเลียต จูเลียสเป็นตัวที่สามารถฆ่าแอสตาได้ ถ้าจูเลียสคุณสุดพอ ulti ทีแอสตาแบบเลือดประมาณ 50% อ่ะโดนจูเลียนติทีแบบตุ้มเลยตาย อันนี้ผมเห็นมากับตาแล้วใน Japan หลายๆคนเขาก็ทำแบบนี้กัน ในจะเกี่ยวกับการบล็อก skill 2ให้แอสตาปั่นไม่ได้อีก มันค่อนข้างที่จะแก้แอสตานิดนึง นิดแบบนิดจริงๆอ่ะ อ่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยมองว่า เอ้ย งั้นกูเน้นโจมตีไปเลยละกัน เน้นแบบโจมตีหนักๆ จริงๆจะถอดชิ้นนี้แล้วก็ใส่โจมตีสักชิ้นหนึ่งก็ได้ แต่หา off crit rate 9% แทนไม่ได้จริงๆ เสียดายเหมือนกัน นั่นแหละ ผมก็เลยเน้นไปที่แอสตาสายโจมตีมากกว่าแอสตาสายถึก แต่ถ้าแอสตาไม่ได้มาวันที่ 12 เนี่ย แน่นอนว่าราชินีแม่มดจะเข้าก่อนมัน และแอสตาผมจะไปเน้นแบบถึกกึ่ง ATK เพราะแอสตาเนี่ยมันจะแรงกว่าถึกล้วนก็คือถึกบวก ATK นั่นแหละ มันจะแรงกว่านะ มีคนวิจัยมาแล้ว จำไม่ได้เหมือนกันว่าช่องไหน ลืมแล้ว ดูหลายช่องซื้อสิเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแอสตาของวันที่ 12 นี้ที่มันจะมาผมแนะนำว่าโจมตีล้วนเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับถ้าแอสตาไม่มาวันที่ 12 จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็4ข้อนี้เลย 4ข้อย่อยๆอะนะ คือมันถามว่ามีประโยชน์มากไหม ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะ แต่สำหรับสายเติม แน่นอนว่าไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว พวกคนแน่นอนว่าสายเติมทุกคนเนี่ยเขาจัดยูโน่แล้วก็หินรีออฟเขามีเพียบ เป็นร้อยๆชิ้นอะบางคน ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครที่จะคอมเมนต์ติชมอะไรหรือมีข้ออื่นที่แบบ เอ้ยพี่ครับแอสตาไม่เข้าวันที่ 12 นี้ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับพี่อะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ในสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดไป อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มแอสตาแล้วกัน ขอให้ได้การ์ด ได้ตัว และได้ 5 ดาวทุกคน บ๊ายบาย กูด้วยนะเกม